ว่ากันว่าความเงียบถือเป็นกลยุทธ์หนึ่งของความฉลาดเชิงจิตวิทยา การเลือกที่จะไม่พูดทุกเรื่อง ไม่รีบตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่รีบตัดสินใจทันที สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการรู้จักตัวเอง รู้จักคนอื่น และรู้จักโลกอย่างลึกซึ้ง หลายครั้งเราอาจคิดว่าคนที่พูดมากคือคนมั่นใจหรือมีความรู้ แต่จริงๆ แล้ว คนฉลาดหลายคนเลือกที่จะฟัง พิจารณา และรอเวลาที่เหมาะสมในการพูด เพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดทุกคำมีพลัง และบางครั้งการอยู่เฉยๆ สงบๆ ก็ทรงพลังกว่าคำพูดใด ๆ ในบทความนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจว่าทำไมคนฉลาดถึงเลือกที่จะเงียบ ความสงบสร้างเสน่ห์อย่างไร และความเงียบช่วยให้พวกเขามีพลังในการตัดสินใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะอ่าน จะทำให้คุณมองความเงียบในมุมที่แตกต่าง และทรงพลังกว่าที่เคยคิด เริ่มที่ หนึ่ง. การเงียบคือการสังเกตและเรียนรู้ คนฉลาดมักใช้เวลาฟังและสังเกตสิ่งรอบตัว พวกเขาเข้าใจว่าการฟังมากกว่าพูด ช่วยให้เข้าใจคนและสถานการณ์ได้ลึกซึ้งกว่า การเลือกที่จะไม่ตอบสนองทันที ช่วยให้พวกเขามีเวลาประมวลผลข้อมูล และตัดสินใจอย่างรอบคอบ หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการแสดงออกและการพูดมาก คือวิธีที่จะดึงดูดความสนใจ แต่ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง คนฉลาดหลายคนกลับเลือกที่จะเงียบและอยู่เฉยๆ เพราะพวกเขาเข้าใจว่า ความเงียบคืออาวุธลับในการสังเกต เรียนรู้ และสร้างเสน่ห์ การเงียบไม่ใช่การขาดปฏิสัมพันธ์ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ส่วนตัวเพื่อเรียนรู้และเข้าใจสิ่งรอบตัวอย่างลึกซึ้ง ผลลัพธ์คือการที่พวกเขาดูน่าดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม การเงียบช่วยสังเกตโลกและผู้คน เมื่ออยู่เงียบๆ คนฉลาดจะมีโอกาสสังเกตพฤติกรรมคนรอบข้างและสถานการณ์อย่างละเอียด จับสัญญาณที่คนอื่นมองข้าม วิเคราะห์แนวคิดและอารมณ์ของผู้คน เข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ และผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น การสังเกตนี้เป็นรากฐานของความฉลาดทางอารมณ์และสติปัญญา การเงียบช่วยเรียนรู้และสะสมความรู้ การอยู่เงียบไม่ได้หมายความว่าหยุดเรียนรู้ ในทางตรงกันข้าม คนฉลาดใช้ความเงียบเป็นเวลาที่ทบทวนตัวเอง วิเคราะห์ความคิด และสะสมความรู้ใหม่ๆ เรียนรู้จากความผิดพลาดและบทเรียนที่ผ่านมา วางแผนและปรับปรุงแนวทางการแก้ปัญหา พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และยุทธวิธีชีวิต นี่คือเหตุผลว่าการเงียบเป็นเครื่องมือพัฒนาตนเองที่ทรงพลัง การอยู่เฉยๆทำให้เกิดเสน่ห์แบบเงียบ ความเงียบช่วยให้คนฉลาดแสดงเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม การไม่รีบร้อนพูดหรืออวดตัวเองทำให้ดูสงบและมั่นคง ผู้คนถูกดึงดูดด้วยความมั่นใจและความเข้าใจลึกซึ้ง ความสามารถและไอเดียมักเป็นสิ่งที่พูดแทนตัวพวกเขา นี่คือเสน่ห์เชิงจิตวิทยา Quiet Charisma ที่เกิดจากความมั่นคงภายใน ไม่ใช่การแสดงออกภายนอก การเงียบช่วยฝึกความคิดและอารมณ์ คนฉลาดใช้ความเงียบในการฝึกสมาธิ ควบคุมอารมณ์ และคิดเชิงลึก ลดแรงกดดันและความวุ่นวายจากสังคม เพิ่มความชัดเจนในการตัดสินใจ ช่วยให้ตอบสนองต่อปัญหาและสถานการณ์อย่างมีสติ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และคิดอย่างรอบคอบนี้ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าดึงดูด การเงียบเท่ากับการสะสมพลังภายใน ทุกครั้งที่เลือกเงียบและสังเกต คนฉลาดกำลังสะสมพลังและความเข้าใจ พลังในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด พลังในการสร้างสรรค์และแก้ปัญหา พลังในการดึงดูดและสร้างอิทธิพลโดยไม่ต้องบังคับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขามักอยู่เฉยๆแล้วน่าดึงดูด การเงียบคือการสังเกตและเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เข้าใจโลกและผู้คนรอบตัว เป็นเวลาที่สะสมความรู้และความคิดสร้างสรรค์ สร้างเสน่ห์และความมั่นคงภายในโดยไม่ต้องพยายาม ฝึกสมาธิ ควบคุมอารมณ์ และสร้างพลังภายใน คนฉลาดเลือกที่จะเงียบและอยู่เฉยๆ และผลลัพธ์คือ เสน่ห์และความน่าเชื่อถือที่ดึงดูดผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติ สอง ความเงียบสร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม มีงานวิจัยด้านจิตวิทยาสังคมพบว่า คนที่ไม่พูดมาก แต่มีท่าทางมั่นคงและแสดงออกอย่างสงบ มักถูกมองว่าน่าดึงดูดและมีเสน่ห์ ความเงียบทำให้คนอื่นรู้สึกอยากเข้ามาทำความรู้จัก เพราะมันกระตุ้นความสงสัยและความสนใจ คนฉลาดบางกลุ่มกลับใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดมาก อวดตัว หรือแข่งขันเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพราะความมั่นคงภายในและความนิ่งสงบของพวกเขาเอง ดึงดูดผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติ เสน่ห์แบบเงียบนี้เป็นสิ่งที่เกิดจากจิตวิทยาขั้นสูง และการควบคุมตัวเอง ไม่ใช่จากภาพลักษณ์ หรือการพูดคุยที่มากเกินไป ความเงียบเท่ากับการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูด คนฉลาดเงียบมักสื่อสารได้ทรงพลังโดยไม่ต้องพูดมาก อยู่เงียบทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคงและความมั่นใจ การฟังและสังเกตช่วยให้เข้าใจคนอื่นลึกซึ้ง การตอบสนองเมื่อจำเป็นมักเฉียบคมและมีน้ำหนัก นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางครั้ง ความเงียบพูดได้มากกว่าคำพูดหลายพันคำ ความเงียบสร้างความสงบที่ดึงดูด คนฉลาดเงียบมักแผ่ความสงบและความมั่นคงภายใน ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ ความสงบช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อใจและเคารพ เสน่ห์เกิดจากความมั่นคงทางจิตใจ ไม่ใช่จากการพยายามสร้างภาพลักษณ์ ความเงียบจึงเป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยา Quiet Charisma ที่เหนือกว่าการพูดหรือแสดงออกภายนอก การเงียบช่วยสังเกตและเข้าใจ ความเงียบไม่ใช่เพียงการไม่พูด แต่เป็นการเปิดโอกาสให้สังเกตและเรียนรู้ เข้าใจพฤติกรรมและอารมณ์ของคนรอบตัว วิเคราะห์สถานการณ์ และเลือกวิธีตอบสนองอย่างเหมาะสม พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ เสน่ห์ของคนฉลาดเงียบมักเกิดจากความเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งรอบตัว การเงียบเท่ากับการสะสมพลังและความมั่นคง ทุกครั้งที่เลือกอยู่เงียบๆ คนฉลาดกำลังสะสมพลังภายในและความมั่นคง เพิ่มความสามารถในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด สร้างความมั่นใจและเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม เป็นแรงดึงดูดที่เหนือธรรมชาติและยั่งยืน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดเงียบมักอยู่เฉยๆแล้วน่าดึงดูด และเสน่ห์นี้ยั่งยืนกว่าการพูดหรืออวดตัวใดๆ ความเงียบสร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังโดยไม่ใช้คำพูด แผ่ความสงบและความมั่นคงที่ผู้อื่นรู้สึกได้ ช่วยสังเกต เรียนรู้ และเข้าใจสิ่งรอบตัว สะสมพลังภายในและความมั่นคง ผลลัพธ์คือ เสน่ห์และแรงดึงดูดที่เกิดจากความมั่นคงภายใน คนฉลาดเงียบมักอยู่เฉยๆแล้วน่าดึงดูด และเสน่ห์นี้ยั่งยืนกว่าการพูดหรืออวดตัวใดๆ
สาม. การควบคุมอารมณ์และความคิด คนฉลาดเข้าใจว่าการพูดทุกอย่างออกไปไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น การเลือกที่จะเงียบช่วยให้พวกเขาควบคุมอารมณ์ และไม่ตอบสนองต่อความโกรธ หรือความตึงเครียดทันที พวกเขาใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการคิดอย่างมีเหตุผล และตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ คนฉลาดหลายคนเลือกความเงียบเป็นเครื่องมือในการควบคุมอารมณ์และความคิด การเงียบไม่ใช่เพียงการอยู่คนเดียว แต่เป็นการสร้างพื้นที่ส่วนตัวเพื่อฝึกสติ การคิดเชิงลึก และการจัดการอารมณ์อย่างชาญฉลาด ความสามารถในการควบคุมอารมณ์และความคิดนี้ทำให้พวกเขาตัดสินใจอย่างแม่นยำ ดึงดูดผู้คน และสร้างเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม การเงียบช่วยจัดระเบียบความคิด คนฉลาดเงียบใช้ความเงียบเพื่อทบทวนและเรียบเรียงความคิด วิเคราะห์สถานการณ์ และเลือกวิธีแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม แยกความรู้สึกออกจากข้อเท็จจริง ลดความคิดฟุ้งซ่าน และเพิ่มความชัดเจน การจัดระเบียบความคิดแบบนี้ทำให้พวกเขาตอบสนองต่อความท้าทายได้อย่างรอบคอบ การควบคุมอารมณ์เท่ากับการสร้างเสน่ห์และความน่าเชื่อถือ คนฉลาดเงียบไม่ปล่อยให้อารมณ์นำพาพฤติกรรม สามารถรับมือกับสถานการณ์กดดันโดยไม่ตื่นตระหนก ไม่โกรธหรือวิตกกังวลเกินเหตุ แสดงความมั่นคงภายในที่ผู้อื่นรับรู้ได้ นี่คือเสน่ห์แบบเงียบ Quiet Charisma ที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์และความคิด ไม่ใช่จากการพูดหรือการแสดงตัว การสังเกตและเรียนรู้จากความเงียบ ความเงียบช่วยให้คนฉลาดสังเกตและเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ลึกซึ้ง วิเคราะห์ความคิดและพฤติกรรมของตัวเองอย่างลึกซึ้ง เข้าใจแรงจูงใจและอารมณ์ของผู้อื่น เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาและปรับตัวอย่างเหมาะสม ความสามารถในการสังเกตนี้ช่วยให้พวกเขาควบคุมอารมณ์และความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมอารมณ์ช่วยตัดสินใจอย่างชาญฉลาด คนฉลาดเงียบใช้ความสงบในการตัดสินใจ ลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจแบบอารมณ์นำ คิดเชิงกลยุทธ์และรอบคอบ สามารถมองปัญหาในมุมกว้างและคาดการผลลัพธ์ได้ดี นี่คือพลังภายในที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์และความคิด ซึ่งทำให้พวกเขาโดดเด่นในทุกสถานการณ์ การควบคุมอารมณ์และความคิด เท่ากับการสะสมพลังภายใน ทุกครั้งที่ฝึกควบคุมอารมณ์และความคิด คนฉลาดเงียบกำลังสะสมพลังและความมั่นคงภายใน เพิ่มความสามารถในการรับมือกับความเครียด สร้างความมั่นใจและเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดเงียบ มักสงบ มั่นคง และดึงดูดผู้คนโดยธรรมชาติ การควบคุมอารมณ์และความคิด ช่วยจัดระเบียบความคิดและเพิ่มความชัดเจน สร้างเสน่ห์และความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องพยายาม ฝึกสังเกตตัวเองและผู้อื่นเพื่อเรียนรู้และปรับตัว ช่วยตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและรอบคอบ สะสมพลังภายในและความมั่นคงอย่างยั่งยืน คนฉลาดเงียบมักอยู่เงียบๆแต่ทรงพลัง และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ เสน่ห์ ความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการจัดการชีวิตเหนือกว่าผู้อื่น สี่. ความเงียบช่วยเพิ่มพลังของคำพูด เมื่อคนฉลาดพูด พวกเขาจะพูดด้วยความตั้งใจ ทุกคำจึงมีน้ำหนักและพลังมากกว่าคำพูดทั่วไป การพูดน้อยแต่มีคุณภาพทำให้คนรอบข้างให้ความสนใจและเคารพ หลายคนมักเชื่อว่าการพูดมากคือหนทางสู่ความน่าเชื่อถือและอิทธิพล แต่ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง คนฉลาดหลายคนกลับพบว่า ความเงียบคือกุญแจสำคัญที่ทำให้คำพูดมีพลังและน่าฟังยิ่งขึ้น การเงียบไม่ใช่การไม่พูด แต่เป็นการเลือกเวลาที่เหมาะสม พิจารณาความคิดอย่างรอบคอบ และสื่อสารอย่างมีน้ำหนัก ซึ่งทำให้ทุกคำพูดมีคุณค่าและทรงพลังยิ่งกว่าการพูดอย่างต่อเนื่อง ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คำพูดมีน้ำหนัก เมื่อคนฉลาดเงียบ พวกเขาใช้เวลาในการคิดและวิเคราะห์สิ่งที่ต้องการจะสื่อสาร ทุกคำพูดถูกคัดสรรอย่างรอบคอบ การเลือกคำและจังหวะทำให้คำพูดชัดเจนและทรงพลัง ผู้ฟังให้ความสนใจมากขึ้น เพราะคำพูดไม่ได้เกิดขึ้นแบบพร่ำเพรื่อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเงียบมักพูดเพียงเล็กน้อย แต่ทุกคำมีผลมาก การเงียบช่วยฝึกสมาธิและความชัดเจนในการคิด ความเงียบเป็นเหมือนเครื่องมือฝึกสมาธิและความชัดเจนของความคิด ลดเสียงรบกวนภายนอกและความฟุ้งซ่านภายในทำให้สามารถจัดเรียงความคิดได้เป็นระบบ เพิ่มความแม่นยำในการสื่อสารและการตัดสินใจ เมื่อคิดอย่างชัดเจนคำพูดจึงสะท้อนความมั่นคงและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การเงียบช่วยเพิ่มเสน่ห์และแรงดึงดูด คนฉลาดเงียบมักดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องพยายาม การไม่พูดมากทำให้คำพูดและการกระทำมีน้ำหนัก ผู้คนรับรู้ถึงความมั่นคงและความเข้าใจลึกซึ้ง เสน่ห์เกิดจากความเข้าใจและความสงบภายใน ไม่ใช่จากการโอ่ตัว นี่คือเสน่ห์แบบเงียบ Quiet Charisma ที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์และความคิด ไม่ใช่จากการพูดหรือการแสดงตัว การสังเกตและเรียนรู้จากความเงียบ ความเงียบช่วยให้คนฉลาดสังเกตและเข้าใจผู้อื่นได้ลึกซึ้ง สังเกตพฤติกรรม อารมณ์ และความคิดของผู้อื่น เข้าใจแรงจูงใจและอารมณ์ของผู้อื่น เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาและปรับตัวอย่างเหมาะสม ความสามารถในการสังเกตนี้ช่วยให้พวกเขาควบคุมอารมณ์และความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมอารมณ์ช่วยตัดสินใจอย่างชาญฉลาด คนฉลาดเงียบใช้ความสงบในการตัดสินใจ ลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจแบบอารมณ์นำ คิดเชิงกลยุทธ์และรอบคอบ สามารถมองปัญหาในมุมกว้างและคาดการผลลัพธ์ได้ดี นี่คือพลังภายในที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์และความคิด ซึ่งทำให้พวกเขาโดดเด่นในทุกสถานการณ์ การควบคุมอารมณ์และความคิดเท่ากับการสะสมพลังภายใน ทุกครั้งที่ฝึกควบคุมอารมณ์และความคิด คนฉลาดเงียบกำลังสะสมพลังและความมั่นคงภายใน เพิ่มความสามารถในการรับมือกับความเครียด สร้างความมั่นใจและเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดเงียบ มักสงบ มั่นคง และดึงดูดผู้คนโดยธรรมชาติ การควบคุมอารมณ์และความคิด ช่วยจัดระเบียบความคิดและเพิ่มความชัดเจน สร้างเสน่ห์และความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องพยายาม ฝึกสังเกตตัวเองและผู้อื่นเพื่อเรียนรู้และปรับตัว ช่วยตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและรอบคอบ สะสมพลังภายในและความมั่นคงอย่างยั่งยืน คนฉลาดเงียบมักอยู่เงียบๆแต่ทรงพลัง และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ เสน่ห์ ความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการจัดการชีวิตเหนือกว่าผู้อื่น สี่. ความเงียบช่วยเพิ่มพลังของคำพูด เมื่อคนฉลาดพูด พวกเขาจะพูดด้วยความตั้งใจ ทุกคำจึงมีน้ำหนักและพลังมากกว่าคำพูดทั่วไป การพูดน้อยแต่มีคุณภาพทำให้คนรอบข้างให้ความสนใจและเคารพ หลายคนมักเชื่อว่าการพูดมากคือหนทางสู่ความน่าเชื่อถือและอิทธิพล แต่ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง คนฉลาดหลายคนกลับพบว่า ความเงียบคือกุญแจสำคัญที่ทำให้คำพูดมีพลังและน่าฟังยิ่งขึ้น การเงียบไม่ใช่การไม่พูด แต่เป็นการเลือกเวลาที่เหมาะสม พิจารณาความคิดอย่างรอบคอบ และสื่อสารอย่างมีน้ำหนัก ซึ่งทำให้ทุกคำพูดมีคุณค่าและทรงพลังยิ่งกว่าการพูดอย่างต่อเนื่อง ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คำพูดมีน้ำหนัก เมื่อคนฉลาดเงียบ พวกเขาใช้เวลาในการคิดและวิเคราะห์สิ่งที่ต้องการจะสื่อสาร ทุกคำพูดถูกคัดสรรอย่างรอบคอบ การเลือกคำและจังหวะทำให้คำพูดชัดเจนและทรงพลัง ผู้ฟังให้ความสนใจมากขึ้น เพราะคำพูดไม่ได้เกิดขึ้นแบบพร่ำเพรื่อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเงียบมักพูดเพียงเล็กน้อย แต่ทุกคำมีผลมาก การเงียบช่วยฝึกสมาธิและความชัดเจนในการคิด ความเงียบเป็นเหมือนเครื่องมือฝึกสมาธิและความชัดเจนของความคิด ลดเสียงรบกวนภายนอกและความฟุ้งซ่านภายในทำให้สามารถจัดเรียงความคิดได้เป็นระบบ เพิ่มความแม่นยำในการสื่อสารและการตัดสินใจ เมื่อคิดอย่างชัดเจนคำพูดจึงสะท้อนความมั่นคงและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การเงียบช่วยเพิ่มเสน่ห์และแรงดึงดูด คนฉลาดเงียบมักดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องพยายาม การไม่พูดมากทำให้คำพูดและการกระทำมีน้ำหนัก ผู้คนรับรู้ถึงความมั่นคงและความเข้าใจลึกซึ้ง เสน่ห์เกิดจากความเข้าใจและความสงบภายใน ไม่ใช่จากการโอ่ตัว นี่คือเสน่ห์แบบเงียบ Quiet Charisma ที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์และความคิด ไม่ใช่จากการพูดหรือการแสดงตัว การสังเกตและเรียนรู้จากความเงียบ ความเงียบช่วยให้คนฉลาดสังเกตและเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ลึกซึ้ง สังเกตพฤติกรรม อารมณ์ และความคิดของผู้อื่น เข้าใจแรงจูงใจและอารมณ์ของผู้อื่น เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาและปรับตัวอย่างเหมาะสม ความสามารถในการสังเกตนี้ช่วยให้พวกเขาควบคุมอารมณ์และความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมอารมณ์ช่วยตัดสินใจอย่างชาญฉลาด คนฉลาดเงียบใช้ความสงบในการตัดสินใจ ลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจแบบอารมณ์นำ คิดเชิงกลยุทธ์และรอบคอบ สามารถมองปัญหาในมุมกว้างและคาดการผลลัพธ์ได้ดี นี่คือพลังภายในที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์และความคิด ซึ่งทำให้พวกเขาโดดเด่นในทุกสถานการณ์ การควบคุมอารมณ์และความคิดเท่ากับการสะสมพลังภายใน ทุกครั้งที่ฝึกควบคุมอารมณ์และความคิด คนฉลาดเงียบกำลังสะสมพลังและความมั่นคงภายใน เพิ่มความสามารถในการรับมือกับความเครียด สร้างความมั่นใจและเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดเงียบ มักสงบ มั่นคง และดึงดูดผู้คนโดยธรรมชาติ การควบคุมอารมณ์และความคิด ช่วยจัดระเบียบความคิดและเพิ่มความชัดเจน สร้างเสน่ห์และความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องพยายาม ฝึกสังเกตตัวเองและผู้อื่นเพื่อเรียนรู้และปรับตัว ช่วยตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและรอบคอบ สะสมพลังภายในและความมั่นคงอย่างยั่งยืน คนฉลาดเงียบมักอยู่เงียบๆแต่ทรงพลัง และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ เสน่ห์ ความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการจัดการชีวิตเหนือกว่าผู้อื่น สี่. ความเงียบช่วยเพิ่มพลังของคำพูด เมื่อคนฉลาดพูด พวกเขาจะพูดด้วยความตั้งใจ ทุกคำจึงมีน้ำหนักและพลังมากกว่าคำพูดทั่วไป การพูดน้อยแต่มีคุณภาพทำให้คนรอบข้างให้ความสนใจและเคารพ หลายคนมักเชื่อว่าการพูดมากคือหนทางสู่ความน่าเชื่อถือและอิทธิพล แต่ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง หก. เสน่ห์จากความสงบ ความเงียบสร้างความน่าดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม คนรอบข้างมักรู้สึกอยากเข้าใกล้ เพราะความสงบสร้างความลึกลับและความน่าสนใจ คนที่พูดน้อย แต่มีความสงบ มักสร้างแรงดึงดูดในแบบที่ลึกลับและทรงพลัง คนเหล่านี้ไม่ได้พึ่งพาคำพูดมากมายเพื่อแสดงออก แต่ใช้การสังเกต การฟัง และการคิดเชิงลึกเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ ความสงบคือสัญญาณของความมั่นคงภายใน
จิตวิทยาเชื่อว่า คนที่สงบมักเป็นผู้ที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ พวกเขาไม่เร่งรีบที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ หรือความคิดเห็นของผู้อื่น การที่ไม่รีบร้อนหรือแสดงอารมณ์เกินไปทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกมั่นใจ และปลอดภัยในการอยู่ใกล้ การฟังมากกว่าพูดคือพลังของการเข้าใจ คนฉลาดเงียบมักเป็นผู้ฟังที่ดี พวกเขาใส่ใจและจับใจความสำคัญจากสิ่งที่คนอื่นพูด การฟังอย่างตั้งใจนี้ สร้างความรู้สึกว่าคุณค่าของเราถูกยอมรับและเข้าใจ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่คำพูดมากมายไม่สามารถให้ได้ ความลึกลับสร้างแรงดึงดูด เมื่อใครบางคนไม่เปิดเผยทุกเรื่องในทันที ความสงสัยและความอยากรู้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า mystery effect ความลึกลับทำให้คนอื่นอยากเรียนรู้และเข้าใกล้มากขึ้น การตัดสินใจอย่างรอบคอบและคิดเชิงลึก คนฉลาดเงียบมักตัดสินใจหลังจากพิจารณาข้อมูลรอบด้านแล้ว การไม่รีบร้อนแสดงถึงความมีเหตุผล และความเข้าใจสถานการณ์อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์จากความสงบคือเสน่ห์ยั่งยืน เสียงดังและความสนุกสนานอาจดึงดูดในช่วงสั้นๆ แต่ความสงบและความมั่นคงใจ มักสร้างความประทับใจระยะยาว คนที่อยู่ใกล้จะรู้สึกผ่อนคลาย และได้รับแรงบันดาลใจโดยไม่ต้องพยายามมาก เสน่ห์ของคนฉลาดเงียบไม่ได้มาจากสิ่งที่พวกเขาพูด แต่จากสิ่งที่พวกเขาเป็น ความสงบ ความเข้าใจลึกซึ้ง และความมั่นคงทางอารมณ์ คนที่รู้จักใช้พลังของความสงบ จะสามารถสร้างแรงดึงดูดในระดับที่คำพูดไม่สามารถสื่อได้ การเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน เจ็ด คำพูดมีคุณค่า คนฉลาดรู้ว่าไม่ใช่ทุกคำพูดที่ควรออกมา พวกเขาใช้ความเงียบเพิ่มพลังให้คำพูด เมื่อพวกเขาพูด ทุกคำจึงหนักแน่นและสร้างผลกระทบมากกว่า คนที่พูดน้อยแต่คำพูดแต่ละคำมีน้ำหนัก กลับสร้างเสน่ห์และความน่าเชื่อถืออย่างยั่งยืน คนฉลาดเงียบไม่ได้พูดเพื่อให้ตัวเองดัง แต่พูดเพื่อให้สิ่งที่พูดนั้นมีความหมายและผลกระทบ คุณค่าของคำพูดมาจากการคิดก่อนพูด จิตวิทยาเชื่อว่า คนฉลาดเงียบใช้เวลาพิจารณาและประเมินสิ่งที่จะพูด พวกเขาไม่พูดเพียงเพราะต้องเติมเต็มความว่าง แต่พูดเพราะต้องการสื่อสารสิ่งสำคัญ การคิดล่วงหน้าทำให้คำพูดมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือ การฟังมากกว่าพูดทำให้คำพูดมีความหมาย การฟังช่วยให้พวกเขาเข้าใจบริบท ความรู้สึกและมุมมองของผู้อื่น ทำให้เมื่อพวกเขาพูด คำพูดนั้นตอบสนองต่อความต้องการของผู้ฟังได้อย่างตรงจุด คำพูดที่ออกมาจึงไม่ใช่คำพูดธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่เติมเต็มช่องว่างและสร้างคุณค่า คำพูดของคนฉลาดเงียบสร้างแรงกระตุ้น เพราะพูดน้อย คำพูดแต่ละครั้งจึงโดดเด่นและจดจำง่าย นักจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า scarcity effect สิ่งที่มีจำกัดจะมีค่าและน่าสนใจมากขึ้น การเลือกคำพูดสะท้อนความเข้าใจลึกซึ้ง คนฉลาดเงียบมักใช้คำพูดที่เรียบง่าย แต่สื่อความหมายลึกซึ้ง พวกเขารู้ว่าการใช้คำที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม สามารถเปลี่ยนมุมมอง สร้างแรงบันดาลใจและเชื่อมความสัมพันธ์ได้ เสน่ห์จากความรอบคอบในคำพูด คนที่พูดน้อยแต่คำพูดมีคุณค่า มักสร้างความเคารพและความไว้วางใจ ความสงบและรอบคอบของพวกเขาทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า ทุกคำพูดนั้นมาจากความจริงใจและความเข้าใจลึกซึ้ง คำพูดของคนฉลาดเงียบไม่มากแต่เต็มไปด้วยคุณค่า การพูดด้วยความรอบคอบและความเข้าใจทำให้คำพูดเหล่านั้นมีอิทธิพลและจดจำได้นานกว่าคำพูดที่พร่ำเพรื่อ การเรียนรู้ที่จะใช้คำพูดอย่างมีคุณค่า ไม่เพียงแต่สร้างเสน่ห์ แต่ยังสะท้อนถึงความฉลาดและความมั่นคงภายใน แปด การควบคุมอารมณ์ ความเงียบช่วยให้จัดการอารมณ์และความคิดได้ดีขึ้น การไม่ตอบสนองด้วยความโกรธหรือรีบร้อนทำให้พวกเขาเป็นคนที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ ในชีวิตประจำวัน เรามักเจอสถานการณ์ที่กระตุ้นอารมณ์ ทั้งความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความกังวล ในขณะที่หลายคนอาจตอบสนองทันทีด้วยคำพูดหรือการกระทำ คนฉลาดหลายคนกลับเลือกที่จะเงียบและสังเกต ก่อนที่จะตอบสนอง เหตุผลเชิงจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้ น่าสนใจและลึกซึ้งกว่าที่เราคาดคิด การเงียบคือการให้เวลาตนเองคิด อารมณ์มักทำให้สมองส่วนที่ควบคุมเหตุผล หรือ prefrontal cortex ทำงานช้าลง ขณะที่สมองส่วนที่เกี่ยวกับความรู้สึก และการตอบสนองฉับพลัน หรืออะมิกดาลาทำงานหนักขึ้น การเลือกที่จะเงียบช่วยให้คนฉลาด ชะลอปฏิกิริยาตอบสนองฉับพลัน และเปิดโอกาสให้สมองวิเคราะห์สถานการณ์อย่างมีเหตุผล การเงียบช่วยควบคุมสถานการณ์ การตอบสนองด้วยอารมณ์อาจสร้างความตึงเครียด หรือความขัดแย้งเพิ่มขึ้น การเลือกเงียบทำให้คนฉลาดสามารถควบคุมบรรยากาศ และอารมณ์ของตนเองไม่ให้อารมณ์รุนแรงมาครอบงำการตัดสินใจ และบางครั้งการไม่ตอบสนองเลย ก็เป็นการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุด การเงียบเป็นเครื่องมือของความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์คือความสามารถในการรับรู้ เข้าใจ และจัดการกับอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น การเลือกเงียบเป็นวิธีการจัดการอารมณ์เชิงบวก เพราะช่วยลดความขัดแย้ง เพิ่มความสามารถในการฟัง และสร้างความเข้าใจในมุมมองของผู้อื่น การเงียบช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ คนที่สามารถควบคุมอารมณ์และเลือกที่จะไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ มักถูกมองว่ามีความมั่นคง มีเหตุผลและน่าเชื่อถือ ในสังคมการพูดน้อยแต่มีคุณภาพ มักสร้างผลกระทบที่ยาวนานกว่าการพูดมากแต่ขาดการยั้งคิด